นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สนไชโย พระบรมสีสญชัย ตนแก่นเหง้า จอมเจียงเจ้าจอมจักรบุญสุนเสย สักสอบหมกเต้ากอบกับกัน เป็นที่น่าอัศจรรย์เสียงเนืองนั้น เกืองกองเสียงตึงต้องสากล คนเทพาใจสั่นสะท้านปันทั้งปวง ทั้งเขาหลวงสิ้นสุนีโลลาด ไหวหวั่นว่าตวยสารทั้งสัตตาบริพารเจ็ดชั้น ทุกขอบกันบริดาร มีทั้งเขาจักรวาลไกวกวดแกว่ง ทั่วทุกแห่งหนไป โวเตทะลังปะวันเตนโตเทโว คือว่าหลานทั้งสองเลิศแล้ว กับทั้งแม่ออกแก้วสายสมร กับทั้งพญาเวสสันดรตนปันเงาจอมเจียงเจ้า สนใสปัญญาไว้คิดหมอมอ กับทั้งนางน้อยนอผุสดี ตนเป็นวรมมเหสีแก่นเงา พระกษัตริย์เจ้าทั้งหก จงมาผสมสมนมสรุปพร่ำพร้อมบุญนวลน้อมเป็นอันหนึ่ง อันเดียวกัน ยะถาในกาลยามใด ตถาในกาลยามนั้น บ้านอินทาธิราชตนองอาจในตาวติงสาสัญญาตาราม ปวัสสิตวา ก็ให้ยังหาฝนบกก็ลำพัด ให้ข้าจะตกลงมาในคงเขตประเทศที่สลาม ตามตังปะกาเสนโต สัตถาหา ภิกขเว ดูราภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ยามเมื่อหายโศกเศร้าและโศกาสะเพ รัตถาเจ้าเมืองมวลทุกหมู่สามผู้พร้อมหมู่มวลมาทั้งเสนาและมนตรี ทั้งเศรษฐีและทวยข้านายมาพร้อมพวกหมู่ธนูหาร ฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อำมาตย์พร้อมหมู่เนืองนองนับว่าได้ 12 ง อาโขเพณีเขามีใจยินดีบ่โศกเศร้า ไห้ฮ่ำเมาเต็มดงในพงไพรหิมวาท เนืองนกขาดใจตาย พฤกษาวางใบหล่น ดอกไม้มนมองดวงในไขว่ขวางรถสมาด ฮ้องไห้ขาดสยบศพกับตีนจ้องใจ เอาบาตรไต่ทูลผมยินอารมณ์ลำบาก คิดยากด้วยดอมเท้าบ่าเบา บ่เมือเมือง ประนมมือเนืองตั้ง 10 นิ้ว ตั้งไว้เหนือหว่างคิ้ว ขาบไหว้สาธุการข้าน้อย ขอวอนวานดอมสองกุมารแก่นไทย ฮ้องฮ่ำไห้ลูบวอนวอน เชิญผู้ทอนเจียมเจ้ากับทั้งนางหน่อเหง้ามิ่งมัทรี ตนเป็นวรมมเหสีเลิศแล้ว จงให้เมือผ่านแผ้วแก่สีพีด้วยสีสวัสดิ์ สดีบ่ลาไหว้พระเวสสันตาเจ้าด้วยบาทพระคาถาว่า ตะวันจะโน อิสโร ราชา ราชัง กาเล ธโน อุโภ ดังนี้เป็นเค้า ตั้งแต่พระบาทเจ้าเจียรจากหนีเมืองมา ตาเครื่องใจไพ เหตุว่าพระนี้เมือบ่ได้เป็นเจ้าแผ่นทะลง เชิญพระนี้คืนเมือ เป็นคำปากเกตเก้า เชิญพระนี้คืนเมือเป็นเจ้าแจ้งจอมพล ภาพสากลแหลงลาแก่ไพร่ฟ้าหมู่แสนเมือง ขอให้ยศสะเฮืองผ่านแผ้ว เชิญพระนี้เมือสถิตปราสาทแก้ว ให้มันหุ่งเฮืองฮง เชิญพระนี้คืนเมือชม เหมือน 6,000 นางหนุ่มเนา เชิญพระนี้เมือเป็นเจ้าแก่สีพีอุโภ สองกษัตริย์สีเอ๋ยแก่นไทย บ่ควรพระสิปาศิลานครไว้ ให้สีเศร้าก็สูญหมอง เชิญพระนี้คืนเมือปูนปองของเมืองเลี้ยงไพร่ฟ้า เชิญทั้งลูกสะใภ้หล้านางแก้วมิ่งมัทรี เชิญพระนี้คืนเมียหาผุสดีแม่แก้ว กับทั้งองค์พันแผ้วพญาพ่อปิตา เชิญพระนี้คืนเมียเลี้ยงทารกาลูกน้อยอ่อน เชิญพระนี้คืนเมือตุ้มไพบูลย์ เชิญพระนี้คืนเมียห้องเวสยนต์ผาสาท เชิญมหาราชเจ้าเดี๋ยวนี้ อย่าสู่นานสร้างสิปาศิลานครไว้ทางเมืองให้สูญเปล่าสะบ่สร้างศิลาเผาเสื่อ ทางบ้านในมอนหมอง เชิญพระนี้ขึ้นเมือปองสร้างเสวยปางดังเก่า ขึ้นทรงแทนนางเก่า เป็นครั้งดอกเตี้ยสอง ตามประเพณีอาชญาธรรมดังเก่า เป็นเท้าเหล่าสองที่จักกติยปะพัง นิฏฐิตัง 36 คาถาถ้วน จบกระบวนบันเดียว ธูปเทียนทองดอกไม้แก้ว ถวายแล้ว เสียไว้ลงสิปงไว้ ยาพ่อเอ้ย โอ้ย นิมนต์เด้อ
พอแต่เว้าจบแล้ว